จะวันสงกรานต์แล้วมาหาเมนูขนมไทยๆหน้าตาสวยๆไปทำบุญต้อนรับเทศกาลกันดีกว่า เมนูของเราในวันนี้วิบวับแบบขั้นสุดเลยนะคะ เนื้อขนมหอมหวานละลายในปาก เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำแป้งมันมา สองร้อยห้าสิบ กรัมเทลงไปในกระทะ แป้งมันในที่นี้ก็เป็นแป้งมันสำปะหลังธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ นำใบเตยไปล้างสับให้แห้งแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นทำการผัดแป้งด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา ยี่สิบ นาที คนบ่อยๆ คนตลอดเวลาเลยนะคะ ระวังแป้งจะไหม้ ใจเย็นๆ ค่อยๆผัดไป ขั้นนี้เราต้องผัดเพื่อให้แป้งสุก เมื่อผัดๆไปแป้งเขาจะดูแห้งขึ้น ร่วนขึ้น แล้วก็จะได้กลิ่นหอมๆของใบเตยโชยออกมาด้วยจ้า เมื่อได้แป้งที่มีลักษณะร่วนๆแบบนี้แล้ว ยกลงจากเตา นำแป้งที่ได้ร่อนใส่ชามผสมเพื่อเอาใบเตยออก ทยอยร่อนทีละนิดนะคะ ระวังแป้งจะฟุ้งกระจายเข้าจมูก เมื่อร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อน ถัดมาป้าจะใช้หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี โดยวันนี้ป้าจะเลือกใช้เป็นกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมนะ กะทิอร่อยดีเนี่ยเขาคั้นสดจากมะพร้าวคัดพิเศษ ขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพอันดับหนึ่งการันตีจากผู้ใช้จริงทั่วโลก สามารถใช้ทำได้ทั้งเมนูคาวและเมนูหวาน แถมถ้าเปิดกล่องใช้งานแล้วสามารถเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้นานถึง ห้า วันเลยนะ เวลาจะใช้งานก็ง่ายๆ แค่เขย่ากล่องทุกครั้งก่อนใช้ เปิดฝากล่องแล้วก็นำไปเทใช้งานได้เลย วันนี้ป้าจะใช้หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม นี่เห็นสติกเกอร์อร่อยดีรวยทะลุ สิบ ล้านแบบนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปป้าจะมีข่าวดีมาบอกนะ เห็นว่าตอนนี้อร่อยดีแจกกันรัวๆเลยค่ะ เป็นเศรษฐีอร่อยดีกันทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลย ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาด หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีขนาดกล่อง หนึ่งพัน มิลลิลิตร แบบที่ป้ากำลังใช้อยู่นี้ จะบอกว่าเขาใช้งานสะดวกสุดๆ เพราะว่ามีฝาแคปเปิดปิดง่าย โอเค ถัดมาป้าจะนำน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เทลงไปในกะทิ ตามด้วยใบเตย สองถึงสาม ใบ ตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนแล้วคนบ่อยๆ คนตลอดเวลาได้ยิ่งดีค่ะ คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเริ่มเดือด เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือดแบบนี้ให้รีแก๊ส ใช้เป็นไฟอ่อนๆ แล้วคนต่ออีกสักพักค่ะ จนกระทั่งส่วนผสมเริ่มหนืดขึ้น ป้าคนต่ออีกประมาณ ห้า นาทีได้ ลองสังเกตน้ำกะทิดูค่ะ ใช้พายยางยกขึ้นมาตัวน้ำกะทิต้องไหลเป็นสายแบบนี้นะคะ อันนี้ได้ที่แล้วปิดเตาได้เลย ตักใบเตยออก ใส่เกลือลงไปหนึ่งหยิบมือ แล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวแก่ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะใส่สีแค่ไหนดี เติมแค่นิดหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเติมเพิ่มทีหลังได้นะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เทใส่ภาชนะที่ต้องการ พักทิ้งไว้ให้อุ่นก่อนใช้ หนูขี้เกียจพักให้อุ่นป้า ใช้ตอนร้อนๆเลยได้ไหม ก็ได้จ้ะ ถัดมากลับมาที่ตัวแป้งที่เราผัดเตรียมไว้ นำผงใบเตยใส่ลงไปในแป้ง ห้า กรัม หรือ สอง ช้อนชา คนผสมแป้งและผงใบเตยให้พอกระจายตัวเข้าด้วยกัน ถ้าใครไม่มีผงใบเตยไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ ถัดมาค่ะ นำส่วนผสมของน้ำกะทิที่เราต้มเตรียมไว้เนี่ย ค่อยๆทยอยใส่ลงไปในแป้งทีละนิด แล้วคนผสมให้เข้ากัน ย้ำทยอยใส่ทีละนิดนะคะ ไม่เทพรวดเดียวหมดนะ ใส่คน ใส่คนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเติมส่วนผสมของน้ำกะทิลงไปสักครึ่งนึงแล้วเนี่ย พอเราคนมันจะเริ่มเริ่มที่จะคนยากแล้วนะคะ ให้เราใช้มือลองจับจับแป้งดูค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวแป้งเนี่ยมันอุ่นพอที่เราจะใช้มือลงไปนวดได้แล้ว ก็ให้ใช้มือลงไปนวดเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้ช้อนคนมันจะสังเกตยากค่ะว่าแป้งได้ที่หรือยัง ในระหว่างที่ผสมแป้งเนี่ยลองสังเกตดูถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะสีของแป้งมันอ่อนเกินไป เราสามารถหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปในตัวน้ำกะทิได้นะคะ ขออธิบายในเรื่องการผสมแป้งนิดนึงค่ะ แป้งแต่ละถุงแต่ละล็อตแต่ละยี่ห้อ เขาจะมีปริมาณความชื้นที่แตกต่างกัน รวมถึงการผัดแป้งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนผัดแห้งมาก บางคนผัดแห้งน้อย ซึ่งในจุดนี้มันก็อาจจะส่งผลให้ปริมาณน้ำกะทิที่ต้องใช้ในแต่ละคนแตกต่างกันถ้าเราเติมน้ำกะทิที่เตรียมไว้หมดแล้ว ส่วนผสมยังแห้งอยู่ยังใช้ไม่ได้ทำยังไงดี สามารถทำได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกต้มกะทิกับน้ำตาลทรายเพิ่ม หรืออีกวิธีหนึ่งเราจะใช้เป็นน้ำต้มสุกเติมลงไปผสมกับแป้งจนได้ที่ก็ได้ค่ะ แต่อย่าเติมเยอะนะ ถ้าใครผสมแล้วแป้งแฉะเกินไปวิธีแก้ง่ายๆนะคะ เติมแป้งมันผัดเพิ่มได้เลยจ้า วิธีการเช็คว่าแป้งได้ที่หรือยังให้ลองหยิบแป้งขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วบีบบีบบีบให้แน่นดู แป้งจะต้องสามารถรวมตัวเป็นก้อนเดียวกันได้ โดยที่ไม่แตกออกจากกัน และแป้งจะต้องสามารถอยู่ทรงได้นะคะ ถ้าบีบแล้วปรากฏว่าแป้งมีการแผ่ตัวออก นั่นแปลว่าแป้งเหลวเกินไป ให้เติมแป้งมันผัดเพิ่ม เมื่อแป้งได้ที่แล้ว มาทำการปั้นหรือมาทำการขึ้นรูปกันมาดูที่วิธีแรกนะคะ เป็นวิธีการปั้นแบบไม่ใช้พิมพ์ แบ่งแป้งขึ้นมาขนาดตามต้องการ สำหรับป้าขนมหนึ่งชิ้นนะ ป้าจะใช้แป้งประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กรัม เมื่อแบ่งแป้งขึ้นมาแล้ว ให้ใช้นิ้วมือกดให้แน่น ย้ำให้ใช้นิ้วมือกดให้แน่นก่อนนะคะ เมื่อแป้งแน่นดีแล้วก็ค่อยใช้ฝ่ามือคลึงให้ได้รูปทรงที่ต้องการ ในระหว่างที่ทำเนี่ย บางครั้งเมื่อเราทำแป้งทิ้งไว้นานๆ แป้งเขาจะแห้งขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ปั้นยากวิธีการแก้ ใช้น้ำต้มสุกพรมลงไปในแป้งนิดหน่อยแล้วก็นวดให้เข้ากันเพื่อให้แป้งมีความชื้นมากขึ้นเราค่อยปั้นก็ได้ค่ะ ในการปั้นแนะนำให้ปั้นเป็นรูปทรงง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเป็นทรงกลมเป็นทรงกระบอกแบบนี้ไม่แนะนำให้ปั้นแบบสลับซับซ้อนมากนะ เพราะว่าแป้งเขาปั้นค่อนข้างยาก ถ้าใครไม่อยากปั้นใช้พิมพ์กดได้ค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นพิมพ์ที่เป็นสองชิ้นแบบนี้ เนื่องจากเราต้องใช้วิธีการกดและดันแป้งออกมาไม่แนะนำให้ใช้พิมพ์ซิลิโคน เพราะว่ามันจะกดยากแกะยาก วิธีการกดแป้งในพิมพ์ แบ่งแป้งมา สิบสามถึงสิบห้า กรัมเหมือนเดิมค่ะ แบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนนะคะ ใส่แป้งส่วนแรกลงไปในพิมพ์ ใส่ลงไปแล้วก็กดกดกดให้แน่น จากนั้นค่ะ ถ้าใครมีผลไม้แห้ง อย่างเช่น กีวี ลูกเกด แครนเบอร์รี่ ใดๆก็ตามแต่สามารถนำมาใส่ลงไปตรงกลางได้นะคะ อย่างวันนี้ป้าจะใช้เป็นกีวีอบแห้งใส่ลงไป แล้วก็นำแป้งส่วนที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง กดลงไปให้แน่น ส่วนตัวป้า ป้าจะไม่ใส่ขนมให้เต็มพิมพ์ค่ะ ป้าว่าใส่แค่นี้มันกดออกมาแล้วสวยกว่า แต่ถ้าใครอยากจะใส่ให้เต็มพิมพ์ก็ได้นะคะ ลองปรับดูแล้วกัน เมื่อกดขนมลงพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ป้าจะถูถูถูพิมพ์ค่ะ เพื่อให้ด้านหน้าของขนมเรียบ พื้นที่ป้าใช้ถูอยู่นี้นะคะ ป้าปูรองด้วยกระดาษไขรองอบเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อถูถูถูจนกระทั่งหน้าขนมเรียบแบบนี้แล้ว ถัดมานะ ถ้าใครมีแผ่นทองที่เขาเอาไว้แต่งหน้าเค้กเป็นแบบกินได้ ก็ให้เอามาแปะลงไปตรงกลางของแป้ง จากนั้นนำพิมพ์อีกหนึ่งฝั่งนะคะ มาวางประกบลงไป แล้วก็กดแรงๆเพื่อให้ขนมแน่น แล้วก็ค่อยๆดันพิมพ์ออกมาค่ะ แกะขนมออกจากพิมพ์เบาๆ นี่ เสร็จแล้ว เพื่อลดปัญหาการแห้งตัวของแป้งในระหว่างที่ทำงาน แนะนำว่าให้แบ่งแป้งออกมาใช้ทีละน้อย ส่วนไหนที่ยังไม่ใช้งานนะคะ ให้ห่อแรปพลาสติกเก็บไว้แบบนี้ ตัวแป้งจะได้แห้งช้าลง เชื่อว่าต้องมีบางคนสงสัยป้าคะ ถ้าไม่ใส่ผงใบเตย แต่ว่าหนูเปลี่ยนเป็นน้ำใบเตยเข้มข้นแทนได้ไหม ป้าลองทำแล้วนะคะ โดยการลดน้ำกะทิลงแล้วเพิ่มเป็นน้ำใบเตยเข้มข้นเข้าไป อย่างแรกเลยความหอมมันของขนมลดลง เพราะว่าเราไปลดปริมาณน้ำกะทิ อย่างที่สอง เมื่อใช้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้น พบว่าขนมที่ทำเสร็จแล้ว เมื่อตั้งทิ้งไว้อะค่ะ ขนมเขาจะมีสีซีดลงเรื่อยๆ กลายเป็นสีเหลืองๆ ไม่สวย ถ้าใครมีผงทองแบบกินได้ก็สามารถนำมาปัดตกแต่งบนขนมได้นะคะ เพื่อความหรูหราสวยงาม ตัวแป้งที่ปั้นโดยไม่ใช้พิมพ์ก็สามารถปัดผงทองแล้วก็แปะทองได้เช่นกันนะจ๊ะ เมื่อขึ้นรูปขนมและตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เอาวางเรียงใส่ถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบไว้ จากนั้นพักผึ่งไว้จนกระทั่งเซ็ตตัวแข็งขึ้น ป้าป้าพักผึ่งนานแค่ไหนเขาถึงเซ็ตตัวแข็งขึ้น อันนี้ตอบยากเหมือนกันนะคะ ขึ้นกับว่าเราผสมแป้งมาแฉะมากแฉะน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่าสัก สองถึงสาม ชั่วโมงลองมาแตะๆดูแล้วกันค่ะถ้าเกิดว่าเขาเซตตัวแข็งขึ้นแล้วก็เก็บแพ็คได้เลย แต่ถ้ายังดูนิ่มๆแฉะๆอยู่ก็ให้พักผึ่งต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มาดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตร ห้าสิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ อันนี้ยังไม่รวมค่าแผ่นทองแล้วก็ผงทองที่ใช้ปัดตกแต่ง หนึ่งสูตรจะสามารถทำขนมได้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ชิ้น เดี๋ยวตีไปว่าทำได้ ยี่สิบแปด ชิ้นนะคะถ้าทำได้ ยี่สิบแปด ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อขนม หนึ่ง ชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ยังไม่รวมค่าแผ่นทองและผงทองที่ใช้ปัดตกแต่ง ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรที่ไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถาอื่นๆยังไงในเรื่องของต้นทุนอย่าลืมไปคิดและคำนวณด้วยตัวเองอีกทีด้วยนะจ๊ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ต้องคิดเลยค่ะ นั่นก็คือ ถ้าใครอยากจะเป็นเศรษฐี ตอนนี้ทางอร่อยดีเขามีแคมเปญกะทิอร่อยดีรวยทะลุ สิบ ล้าน แจกรถไฟฟ้า ห้า คัน ห้า ภาค ไหนใครอยากจะเป็นเศรษฐียกมือขึ้นค่ะ ถ้าอยากจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปง่ายๆเลย แค่ตัดกล่องกะทิอร่อยดีฝั่งด้านภาษาไทยที่มีสติกเกอร์แคมเปญรวยทะลุ สิบ ล้าน แจกรถไฟฟ้า ห้า คัน ห้า ภาค หรือคูปองในลังเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร ส่งมาทางไปรษณีย์นะคะ ที่ตู้ปนแปดสิบเก้า ปนบางเสาธง สมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ เท่านี้ก็สามารถลุ้นเป็นเศรษฐีกับกะทิอร่อยดีได้ง่ายๆตอนนี้เขาเริ่มประกาศรายชื่อเศรษฐีกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วนะคะ ใครอยากจะเป็นเศรษฐีอร่อยดีต้องรีบส่งแล้วนะ เศรษฐีคนต่อไปจะเป็นใครมาลุ้นกัน แคมเปญนี้ทางกะทิอร่อยดีเขาแจกของเพียบเลยนะคะ โชคชั้นที่หนึ่งเนี่ย แจกทองคำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รวม หกร้อยสามสิบ รางวัล ทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคชั้นที่สอง ลูกค้าลุ้นรับรถไฟฟ้า ห้า คัน ห้า ภาค และพิเศษร้านค้าลุ้นรับทองคำมูลค่าถึง ห้าหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัลแน่ สามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีผ่านรายการดวลเพลงชิงทุนช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะคะ หรือจะติดตามที่เพจ Facebook ของกะทิอร่อยดีก็ได้ เดี๋ยวป้าต้องไปรีบตัดกล่องกะทิอร่อยดีชิงโชคบ้างแล้วแหละ อยากเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างแหม
แม่
ยิ่งพอเห็นมีผู้โชคดีได้รับรางวัลไปแล้วหลายคน ก็อดแอบคิดไม่ได้ว่าเศรษฐีคนถัดไปอาจจะเป็นเรา แบบนี้รอช้าไม่ได้นะคะ รีบส่งชิ้นส่วนไปร่วมสนุกกับกะทิอร่อยดีกันเยอะๆนะ เผื่อว่าเราจะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า สามารถร่วมลุ้นเป็นเศรษฐีได้ทั้งลูกค้าและร้านค้าได้ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ป้าหนึ่งลาไปก่อนแล้วนะ จะรีบไปตัดกล่องชิงโชค ลุ้นเป็นเศรษฐีกับกะทิอร่อยดีจ้า